สวัสดีครับ หลานๆน้องๆและเพื่อนๆที่รักงานอดิเรก ทั้งหลาย วันนี้เราจะมาฝึกการสร้างเรือใบ กันดีกว่าสนุกดีครับ ขอเชิญนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย นะเราจะต้องไปหาที่เราจะทำอย่างเงี้ย เราจะต้องไปหา อันนี้ก่อน แบบเรือของ ที่เราจะเลือกนะครับ แบบเรือที่เราจะเลือก นะอย่างเงี้ย เดี๋ยว ที่เรือเราจะเลือกก็มีอย่าง หลายอย่าง นะครับเดี๋ยวจะให้ดู สอน YouTube รวมถึงเพลง YouTube การแล้วก็แบบเรือใบเขียว แบบเขียวเรือใบ เนี่ยอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยเราเลือกเอาดู ชอบลำไหน ทีนี้อาจารย์ดูแล้วว่าผมอาจารย์ชอบลำนี้ ลำ ที่ ลำนี้ก็ไม่ใช่ ลำนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยว มีลำหนึ่ง ที่อาจารย์ชอบมากเรือลำนี้เรือทักเนี่ย นะเรือลักเรือลำนี้เรือลำนี้ เรือทักลำนี้เอานี้กันนะเอาโอเคตกลงกันลำนี้นะลำนี้ปุ๊บ เราก็ขึ้นมานี่เลยเนี่ยเราได้มาแล้วลำนี้นะ เริ่มแรกเราไปหาแบบที่ถูกใจมาก่อนสักหนึ่งแบบเมื่อได้ลำนี้คือลำนี้พร้อมขนาดกว้างยาวลึก ได้มาแล้วกว้างยาวลึกมาอยู่ที่ไหนนะนี่อยู่นี่ครับนี่กว้างยาวลึกเนี่ย นะฮะ น้องๆดูด้วยหลานๆคือมันจะเป็นเพื่อเราจะได้ดูเพื่อมันจะมาเป็นมาตราไงมันจะเป็นมาตราส่วน เช่นเรือลำนี้ล่ะจะ เร่ง43 ฟุต 6 นิ้ว นะ เร่ง39 ฟุต 8 นิ้วก็หมายความว่า ระดับน้ำอยู่ในระดับน้ำตรงนี้ อยู่ระดับน้ำตรงนี้ นี่ตรงนี้นี่ความยาว ของเรง LWL เนี่ยนะเนี่ยนะตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่คือ39 ฟุต 8 นิ้ว ถ้าตรงนี้43 ฟุตนะ43 ฟุต 6 นิ้วถ้าตรงนี้นะครับ เพราะนั้นว่า แล้วก็ brim เนี่ยก็คือ ความกว้างนะ beam ความกว้าง beam ความกว้างก็คือ ก็12ฟุตนะ12ฟุตพอดี นะ depth ก็คือความลึกนะ depth ก็คือความลึกในระดับนี้นี่ในระดับนี้นี่แต่ถ้า depth ก็หมายความว่าลึกมากที่สุดคือ6นิ้ว ไอ้6ฟุต11นิ้วนะโอเคนะแค่นี้เรารู้กันเราก็รู้กันแล้ว นะว่าทีนี้ ก่อนอื่นสุดเราก็มา สร้างไอ้นี่ต้องสร้างเอง นะ น้องๆต้องสร้างเองก็คือ มาตราส่วน นะมาตราส่วนเนี่ยตอนนี้อาจารย์ทำไปแล้วอันนี้มาตราส่วนก็คือนี่ ก็ในลักษณะของตัวนี้ก็คือ นี่หนึ่งนี่นะจากนี้1เมตรเนี่ยตัวนี้1เมตรนี่ตัวนี้เนี่ย1เมตรนะเนี่ย2เมตรก็สีแดงกับสีเขียวเนี่ยสีแดงสีเขียวเนี่ยที่เมตรหนึ่ง สีแดงก็เมตรสีเขียวก็เมตรหนึ่งเมตรหนึ่งก็คือเนี่ยสลับกันไป เนี่ย1เมตร2เมตรมาถึง13เมตร13เมตร20เซนพูดง่ายๆว่า13เมตร ไอ้11เซนเอาสัก10เซนกันละกันนะตัวนี้นะ ก็คือว่า เราเอา คือเอาความกว้างของไอ้ความยาวของเรือ แบบนี้นี่ที่เรายื่นทิ้งดิ่งลงมาเนี่ย ทิ้งดิ่งลงมาเนี่ยนะเนี่ยเราได้เนี่ยป๊อปเนี่ยตัวเนี้ยมันได้พอดีเลยมั้ยเดี๋ยวนี้ปั๊บ โอเค ก็ทีนี้เพื่อได้เราทำไอ้นี่ได้แล้ว เราทำตัวนี้ได้แล้ว หมายถึงว่ามาตราส่วน แต่นี้ส่วนตัวช่องเล็กนี่ก็คือ ช่องละ5อันนี้มัน1เมตรใช่ไหมอันนี้ก็เข้า ช่องละ50เซน หรือ1ศอกนะ1ศอก เอาว่าเป็นไทยก็คือ2 ศอก สองด้านเนี่ยก็คือ1เมตรไอ้ข้างนี้ก็50เซนนี่ก็50เซนมันง่ายต่อการที่เราจะไปทำไปวัดส่วนที่เราจะทำต่อไป3เมื่อเราสร้างสเกลแล้วนะสร้างแล้วใช่ไหม อันนี้สร้างสเกลมาเรียบร้อยแล้วน้องๆหลาน เมื่อเราสร้างสเกลหรือมาตราแล้วเราก็มาหารูปร่างของความลึก และความยาวของเรือที่เขาวาดมา ซึ่งมันอยู่ใต้น้ำนะ ความลึกก็เท่ากับ 2.1 11เท่ากับ2เมตร11 11 11 2เมตร11เซนนะ11เซนนะ2เมตร11เซน เราทำไงก็ เอาตัวนี้ขึ้นมานี่ตัวเนี้ยมาวัด เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูมาแล้วเนี่ยครับปุ๊บ ดึงมาเลย ไม่ได้เดี๋ยว มันก็เพี้ยนแบบนะ เดี๋ยว เอามาปุ๊บนี่ ปึ๊บ2 เมตร 2 เมตรก็10 เซนปั๊บแล้วก็ได้แล้ว เข้าไปหาตัวนี้ปั๊บนี่ มาตีลังกาเลยตีลังกากลับ มาตีลังกากลับปุ๊บเพื่อเอานี่เอาละเนี่ยเดี๋ยวได้ละได้แล้วเนี่ย เนี่ยก็เท่ากัน เนี่ยเท่ากันนะเอาว่าเอาเนี่ยเท่ากันเอาอันนี้ใหม่ดีกว่าเล็กดีอันนู้นไม่เอา นะนี่ปั๊บ บอกน้องๆหลานๆแล้วก็เพื่อนๆว่า ช็อตหนึ่งอ่ะ มันจะได้ประมาณ10 นาทีนะแค่10 นาทีก็จะทำประมาณ9 นาทีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ยังไงอ่ะ <laughs> อาจารย์ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะยังไม่ได้ลงทะเบียนเดี๋ยวให้มันลงทะเบียนเป็นทางการแล้วก็ตอนนี้เล่นได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรืออะไรแล้วก็ทำได้ตลอดนะเอาแค่10 นาทีก่อน10 นาทีก็คือว่าเรายังไม่ได้ลงทะเบียนเอาแล้วเราได้แล้วเราได้นี่ได้ความลึกของมันลาแล้วจากความลึกมาจากไหนก็เหมือนเขาบอกอยู่เลยไงเขาบอกคนโทษเนี่ยความลึก ความลึกเนี่ย นี่ไงความลึกเนี่ยนะ6 ฟุต6 ฟุต 11 นิ้วเนี่ย6 ฟุต 11 นิ้วก็เท่ากับ12 เมตร10 เซน11 เซนนะอันนี้ก็เอามาทำตัวนี้ ก่อนอื่นเนี่ยคือเขาบอกอยู่แล้วไงความลึกเนี่ยตั้งแต่ดาดฟ้าลงไปนะ จากดาดฟ้าเนี่ยลงไปหา ใต้กระดูกงู ใต้กระดูกงูเลยนะ แต่ถึงใต้กระดูกงูตอนนี้อาจารย์ก็มาทำในเรื่องนี้ก่อน มาทำดาดฟ้าตามหลักไอ้ตัวนี้มันไม่มีหรอกดาดฟ้าแม้เขาไม่วาดให้เห็นแต่อาจารย์มาทำให้เห็นว่าจะเอาเป็น เอาใหม่ก็ได้เป็นสีเหลือง สีส้มสีส้มหรือสีแสดก็ได้อ้าว นะเนี่ยทำให้ดูทำให้น้องทำดูเพื่อ เนี่ยปึ๊บเนี่ย นะ เนี่ย เพื่อเราเพิ่งง่ายนะเอาโอเคละโอเคละนะนี่คือพื้นดาดฟ้านะเดี๋ยวเอาไม้ทำให้เสร็จให้หมดเลยนะ ปึ๊บ นะ ค่อยๆย่อนลงมาเนี่ย นิดนึงแล้วแต่ว่าเราจะชอบยังไงนะน้องๆหลานๆดูนะ นี่คือนี่พื้นดาดฟ้า เนี่ยพื้นดาดฟ้านะพื้นดาดฟ้าปองนี้พื้นดาดฟ้า ตอนนี้พอถึงตรงนี้ปั๊บมันก็จะมีในลักษณะที่ เดี๋ยวจะเอาอย่างนี้เดี๋ยวน้องจะงง ไอ้นี่มันคือรูน้ำนะรูน้ำเอามา รูน้ำนี้เอามา จริงๆนะมันต้องเสมอรูน้ำแต่นี้ว่ากลัวน้องๆเนี่ย จะงง มันตัวนี้มันต้องเสมอรูน้ำนะพื้นดาดฟ้าเนี่ยมันต้องเสมอรูน้ำเลยไปติดตั้ง อันนี้ติดตั้งก็ไม่นั่นอีก เอาอย่างนี้เดี๋ยว พอดีก็เดี๋ยวช็อตหน้าเดี๋ยวช็อตหน้านะเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นไอ้10 นาทีอ่ะเดี๋ยวจะเพิ่มต่อไปเรื่อยเรื่อยต่อไปเรื่อยๆนะเอาในช็อตที่หนึ่ง